สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องพ่อลูกเล่นกินเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตสวนกล้วยหอมทองนะครับ วันนี้นะครับฝนเป็นใจนะครับฝนเลงให้นะครับ เราก็เลยได้เข้ามาสวนนะครับนี่ครับ ดูนะครับสวนของเรานะครับ ตอนนี้น้องกล้วยครับ ก็กำลังใหญ่นะครับ น้องกล้วยนะครับ โดนพายุไปนะครับ พายุ ฝนตกหนักนะครับ ลมพัดหนักนะครับ พายุเข้านะครับทำให้ใบกล้วยนี่หักนะครับ ตอนนี้น้องกล้วยก็เริ่มฟื้นฟู ใบเนี่ยเริ่มออกมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ นี่ครับ อีกไม่นานนะครับ ก็จะได้รับผลผลิตอีกผลผลิตแล้วนะครับ ผมกล้วยหอมทองของผมนะครับ เครือใหญ่นะครับ ลูกใหญ่นะ รสชาติหวานนะครับ รับประกันนะครับ ผมใครได้กินแล้วติดใจแน่นอนครับ วันนี้ผมนะครับ เข้ามาสวนนะครับ มาตบแต่งนะครับ ใบนะครับ นี่ครับใบ ใบของน้องกล้วยหอมนะครับ ที่ว่า มันเอ่อ เหี่ยวเฉาแล้วนะครับ เราจะตัดทิ้งแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราจะตัดทิ้งนะครับ แล้วก็หน่อที่เล็ก ๆ นี่เราจะปาดทิ้งก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ารักษาต้นให้ต้นสมบูรณ์ก่อนนะครับ เราจะไม่ไว้หน่อก่อนนะครับ ผม นี่ครับ นี่ใบแบบนี้เราจะตัดทิ้งมันเลยนะครับ นี่ครับ เราจะตัดทิ้งนะครับ ก็ไว้ทิ้งไว้แบบนี้ครับ ไว้เอ่อให้ใบมันย่อยสลายเป็นปุ๋ยอีกนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้น้องกล้วยกำลังสวยนะครับ ต้นสมบูรณ์ต้นอวบนะครับผม นี่ครับ เราจะตัดแต่ง ใบแบบนี้นะครับ นี่ครับอ่า ใบที่ว่าไม่สวยนะ เราจะตัดแต่งทิ้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่ายังไงเดี๋ยวกล้วยก็เดี๋ยวก็กล้วยก็ออกใบใหม่มาอีกนะครับผม นี่ครับเราจะเลือกใบที่ว่าเขียวๆสวยๆไว้นะครับ ใบไม่สวยเราแต่งออกหมดเลยครับ นี่ครับโอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพ่อลูกเล่นกินเที่ยวด้วยนะครับผมเดี๋ยวกล้วยเอ่อออกผลผลิตแล้วนะครับ ออกเครือแล้วนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ ผมโอเคนะครับดูชมบรรยากาศนะครับ